สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โดยการนำของศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยเน้นการทำงานเชิงบูรณาการในพื้นที่ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 15 หน่วยงาน ในการพัฒนาคุณภาพเด็กแบบแนวทางทักษะสมอง EF ดังนี้ สร้างความตระหนักให้ผู้บริหารสถานศึกษาเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นฐานรากสำคัญในการที่จะส่งผลต่อไป ในระดับชั้นอื่น ๆ ได้อย่างมีคุณภาพ โดยลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนต้นแบบทักษะสมอง EF จำนวน 58 แห่ง จาก 15 เครือข่ายในจังหวัดขอนแก่น พัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการด้านเทคนิค การจัดประสบการณ์ การเรียนรู้สู่ครูมืออาชีพ โดยอบรมพัฒนาครูผู้สอนประถมวัยทุกคนจำนวน 300 คน เพื่อต่อเติมเสริมความรู้ เพิ่มความเชี่ยวชาญให้ครูลงสู่ห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นิเทศติดตามเยี่ยมยามถามข่าวแบบกัลยาณมิตรนิเทศ ซึ่งเป็นการนิเทศข้ามสังกัดของทีมโค้ชและพี่เลี้ยงในระดับจังหวัด รวมต่อเติมเสริมพลังใจในการปฏิบัติงาน ให้คำชี้แนะแนวทางการสอนเสมือนครอบครัวเดียวกัน ก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานเชิงบูรณาการ ขยายผลต่อยอดนวัตกรรม และผลการปฏิบัติที่ดี เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้ มหกรรมการศึกษาเปิดบ้านปฐมวัยไทยขอนแก่น จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน นวัตกรรมของครู ผู้บริหารที่ประสบผลสำเร็จเชิงประจักษ์ในแต่ละสังกัด และเป็นเวทีแสดงทักษะความสามารถของเด็กปฐมวัย ที่เป็นผลผลิตจากการจัดการศึกษา ตามแนวทางมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กแห่งชาติ รวมทั้งเป็นเวทีการมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านงานปฐมวัยในทุกสังกัด จากการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยจังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดภาคีเครือข่ายทางการศึกษาปฐมวัย 15 เครือข่าย เป็นครอบครัวปฐมวัยไทยขอนแก่น ที่ทำงานร่วมกันด้วยหัวใจ ก่อเกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ เกิดศูนย์การเรียนรู้ทักษะสมองต้นแบบจังหวัดขอนแก่นจำนวน 2 แห่ง ได้แก่โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่น โนนหนองวัด และโรงเรียนบ้านพร้อมบุญ ที่สามารถเป็นต้นแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของครูผู้สอน เป็นแหล่งเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้ปฐมวัยที่คอยให้บริการครูผู้สอนทุกสังกัด เกิดผลงานนวัตกรรมปฐมวัยด้านผู้บริหาร ด้านครูผู้สอน และด้านการนิเทศการศึกษาจากทุกสังกัด เป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับภาค 12 และระดับประเทศ 3 ปีต่อเนื่องตลอดมา สามารถเป็นตัวอย่างด้านนวัตกรรมปฐมวัยแก่หน่วยงานต่างๆ ได้ เกิดทีมโค้ชและทีมพี่เลี้ยงในระดับจังหวัดจำนวน 80 คน ทำหน้าที่นิเทศติดตามให้คำแนะนำในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของครูผู้สอนสู่ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความสุข เกิดภาคีเครือข่ายทางการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัดที่เข้มแข็งในการพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานทุกปี ส่งผลให้เด็กปฐมวัยไทยขอนแก่นทุกคน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการเรียนรู้ มีพัฒนาการ องค์ความรู้เหมาะสมตามวัย เรียนดี มีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ สู่การศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตต่อไป